ศิลาให้กับทางเอกสิทธิ์ เอกสิทธิ์เปิดไปลูกนี้บอลตกบาโจถึงตวัดเข้ากลางแล้วได้แปรติดเซฟครับแถวสองสายพิยราชซัดเลยบอลเอ้าโอ้โหลอดขา OSMAN SOW ครับไม่ตรงกรอบครับลูกนี้เกือบจะตีเสมอได้ครับสุโขทัย ศิลาครับบอมยาวมาถึงบาโจด้วยหาครับบาโจ บาโจเจอกับเอกชัยบาโจเปิดด้วยซ้ายลูกนี้ได้โขกโอ้โหไม่ตรงตัวครับโอ้โห ตัวแกใหญ่ครับแกยืนโขกแบบเหน่งๆเลยครับ OSMAN SOW ปิยราชเปิดจัดมา OSMAN SOW เบิร์นให้บาโจ บาโจเปิดไปลูกนี้
แล้วก็ตัวสำรองอีกคนก็คืออนุชิตครับที่ เติมขึ้นมายิงครับ
เหมือนกลับมาเริ่มกันใหม่แล้วครับสกอร์ตอนนี้กลับมาเท่ากันแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกือบจะได้ประตูที่สามครับเทโร เดี๋ยวคงมีภาพช้าไปดูว่าจังหวะมายังไงแต่ว่าอะไรครับสุโขทัยลุยมาก่อน OSMAN SOW จริงนะครับลูกนี้โอ้โหก็ได้ลุ้นเหมือนกัน แม่สินทวีชัยครับ สุประวีเปิดมาลูกนี้หม่งตั้งได้แล้วจังหวะนี้กระแทกกันกลายเป็นฟาวล์ของ OSMAN SOW ครับ ไปกระแทกใส่เลสลี่อัปโบนะครับ เหลือสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับ บอลยาวของสุโขทัยครับ อ่ะปล่อยตกออสมาได้ยิงลูกนี้แล้วก็หูเกือบจะตีเสมอ สองสอง ครับ ตอนนี้กลายเป็นสุโขทัยนี่แอบลุ้นสามแต้มแล้วนะครับอ้าวลูกนี้พลิกมาบาโจ้ไหวกว่าครับแต่ข้างหน้าโดนขวางหลายตัวเปิดลูกนี้แล้วได้โขกย้อนโอ้โหไม่ตรงครับ อู้แนวรับของเทโรในวันนี้เอา OSMAN SOW คนนี้ไม่อยู่จริงครับ